ใช้ไอ้ บิดมัน มันตึงมาก บิดมันไม่บิดหลังไม่หลุด แต่เรา ถ้าเราดึงดึงเส้นแล้วมันคลายหลุด ก็หายได้
ขอให้หายทีนะพ่อ
อืม
จะเป็นหมอเทวดาทันทีไม่เป็นมานานมาก
อืม เอาถ้ามันหลุดก็
ว่าจะเอาแฟนมาให้คน
เป็นเป็นไร
อันนั้นปวดหลังขับสิบล้อ
อืม อืม คือเรานั่งไปเป็นเพื่อนเขาเราก็ปวดหลัง
ใช่ ไปรับงาน
แต่ว่าคนขับมันต้องเป็นมากกว่า
ใช่
ขนาดคนนั่งยังขนาดนี้เลย
อืม ครั้งแรกที่เป็นน่ะเนื่องจากหลับ
อืม
แล้วมันตกลุ่มอ่ะ
เอาดูสิ โอ้
นั่นแหละตั้งแต่เป็นอ่ะก็เป็น
เส้นจะหายไหม ถ้ามันหลุดมันก็หาย ถึงหลังไม่หลุดเส้นหลุดก็ หายง่าย โอ้มันแข็งนะ เนี่ย แข็งปักเลยอ่ะ โอ้โห ติดหมดเลยนะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ เด็กๆนะเนี่ย ระดับมหาลัยแล้วเนี่ย น่ะ หลุดแล้ว โชคดีจ้ะ <laughs> พอพูดมหาลัยหลุดเลย เดี๋ยวซิมัน มันจะดีขึ้นไหม กระดกปลายเท้า เทียบกัน เมื่อกี้ไม่มีแรงนะ ถ้ามันหลุดแล้วมันจะมีแรงขึ้นไหมเขาดูดิ เก่งไว้ อืม
เออมันมีแรงนะหมอ
อืม เนี่ย มันมีแรงแล้วไง
หมอมันมีแรงเนี่ย
มัน <laughs> มีแรงขึ้นเลยนะ
หมอเก่งมากเลยอ่ะ
อืม
เออ